หันมันบ่ชัด
เอาทำไมมันบ่เลี้ยวเลยนี่
เออ เฮ็ดชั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 ด เป็นจังไหนพี่น้อง เนี่ย เฮ้ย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  สู้เขาสู้เขาแอนอรดี เฮ้ย นั่น ว่าละตัว
อย่าเก่งตัว ไม่ว่าเหรอตัว
โอ้ย
อย่าลงบ่
อย่า โอ้ย กินมาดามหอมชื่นใจ กินมาดามหอมชื่นใจ สดชื่นเนาะ
โอ้ยลุกขึ้นสวดสวดให้แดนเซอร์ไม่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย
มันเจ้าหลายว่าไรหรอก
ฮะ
มือเว้นข่อยเด้าตั้งแต่เที่ยงจนหอดสี่โมงแรง ยังที่ละ
โอ้ย
คันมือไล่โสเจ้าไหนเลยข่อยเสียงแหบ แหบตลอดเลยมันสิบ่แหบได้ยังไงข่อยทำสงครามตั้งแต่เที่ยงหอดจนว่าสี่โมงแรงหมดน่ะ เฮานอนหลับจะไหนจะมาไงข้อเขาขึ้นมาอยู่ ไงหัวเขาใครเนี่ยมันไงหัวเท่าใครนี่มันไงหัวลัง
โอ้ ยพอแล้ว แต่ปานนั้นก็ยังคืนไปหลายกว่านี้อยู่
บ่หยอกน้องสิดอก
อยากให้มีความสุขค่ะอยากให้มีรอยยิ้มนะคะขอบคุณ
เสียงกำลังมาแล้วเสียงมาแล้ว
แมนฮะ
มาแล้ว
พี่ซื้อๆกับมาเนี่ยนะ
มาก็เด็กถือกินยาดมเนาะ เสียงมาแล้วอีดีด้วยนี่
ยาดมหลอดนี่มีมีผู้เดียวได้ในประเทศนี่ในโลกนี่
โอ้ยรับรองว่าผู้ใดขนามืดมากนี่ตายคาทีเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปรบมือครับ อันนี้แค่เบรกแรกเท่านั้น
เบรกแรกเบรกแรก
นะแค่ช่วงแรกเท่านั้นสลับสับเปลี่ยน
ปรบมือให้กับน้องๆทั้งหกคนหน่อยค่ะ
แดนเซอร์ปีนี้เยอะกว่าเดิม
ปีนี้เยอะกว่าเดิม ปกติมีสี่คนจ้ะแม่จ๋าปีนี้เพิ่มสมาชิกขึ้นมาอีกสองคนเป็นหกคนนะคะแล้วก็รวมไปถึง